สบายดีทุกคนดีตอนหับขัดซูซองในสนามทุกคนเนาะก็คือคลิปนี้ทุกคนทัากันมาเห็ดคลิปตลกคลิปหนึ่งเนาะอยู่หน้านอกเนาะของเตียงรับทีมง,งานเท่านั้นทุกคนเนาะอันนี้มาเห็ดคลิปทมิทเลยทุกคนมาเห็ดคลิปรวมกับทีมง,งานเน <c oughs> ่ารายการวันนี้นะทุกคนจิตจำงงครับทอดกับปูพักกันแล้ว <c oughs> ของมาของมาฉ่ mỗi sẹt tỏ hoài nữa cắt gió và hoài nữa bạc phút nhỏ đi không phải đánh thương khai cây hay tụng bay không bay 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 น้องคนละมาเดี๋ยวมาเดี no ๋ยวซื้อคลิปให้เห็นหนึ่งซื้อคลิปแรกคลิปให้เห็นหนึ่งนะค่าไม่เทินหน่าเจ้าเออทุกคนข่าไม่กินเนาะครับทีมงานเฮ้า้อคลิปบายข่าไม่เทินหน่าเจ้าทุกคนเคยเห็นอยู่บ่กินหน่าเคยเห็นหรือเปล่าไม่เทินหน่าเจ้าน่ะท่านผมเคยเห็นถ่ายเบิ่งเลยคลิปหน่าวอยู่ลงให้เบิงเด้อเดจ้าก็อยู่ลงแซ่บเบิง เเไว้พราี้กะถ้าไม่เห็นแดดกะก็เลยไมนขึ้นเข่าเรื่อนั่่านั่งก็ได้น่งอย่างนั่งก็ไดไกลขึ้นแบบจายซสอนแหละเราเพื่อนป่าหนึ่งเรามีลูอยุสองคนเราได้ได้สะดุกซาสองคนสะดาคนหนึ่งเลยจะได้โทรทรัพท์นี่ แม่เพิ่นเป็นคนคนมีเงินนะฮะติโทรศัพท์มหนดูแล้วคนละหน่วยเพี่ยมเพิ่นเรียกไปเรียนไกลไล่นอนโทรศัพท์ไปหลูกซาวเป็นสองคนแหละแม่ซางให้น <lawsuit royable> ั่งไกลลงล่างแม่ผมมีไฟื่ากผมไม่ตีติดโทรศัพท์ใหม่น้องเกียร์อย่าหัดแล้วแม่ได้ว่านั่งไกลมีกี่เพื่อนเลยลงล่างแม่ตั้งอย่าเพิ่งไปเสร็จไกลลงล่างเงี้เจ้าแม่กุศลก่อนเลย ลายไก่ล่องางเซไก่ล่องลางไปหนุ่มาวกานะลงแม่แม่เน่ยักหนาเขาอืัเน่ยพักยูิกสาวเราแคหนเนาะเดินเดียวกันน้ดมากมาายเ่ยอยาไรอย่าไรคนเดียวกันนี่ห้วยยากเลยอืมเราจะเอาหัวหัวสคนยังนีนะ แบ่งกันเนี่ยน่าเด็ไก่หลายนี่คือไก่เนาะคอปคอปคอปโอ้ขับเล่นปูน่าแคปปูบ้านนี่สิครัปูน่าโมหุบโมก็เห็นปูบ้านหรือะเฮ้ยหรไปเห็นหรอกข้าแต่แทงกระเด็นอยู่เนาะ ที chat, mm ่ไ hmm. ท okay, wow. ่า yeah. น yeah, yeah, ี yeah. uh ่กบลนยเนาะต้องวาได้ส่วนไลเนียมันะจิบุบเิงโอเคนะทุกคนตอนนี้เราก็กินข่าวเ้เนาะกับทีมงานนะเนาะนี่นทุกคนให้เบิงทีมงานเนาะนะนำซเอเจ้าซื้อได้ก็ซื้อได้กับูกวงเนอแกู้วงอันนี้จ้ะโอ้รับเดียวอันนี้ซื้อเดือนเนอะซื้อดืนสบายดีขานลูกเกษตร นะทุกคนเนาะเฮากาสิขอฝากคลิปเนาะเป็นคลิปทมิทีเฮามาเห็นนะทุกคนเนาะการจะลืมนะทุกคนข่ามากะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้เด้อเดี๋ยวบัตรเมื่อที่ว่าข่อยเอาคลิปลงเนาะคลิปที่ว่าจะ่อยมาแสดงเรื่องนั่งสัน่นเหมือนกันซะเออเดี๋ยวขอ่อยกะสิเอาคลิปลงใต้ลิงก์แล้วกะเอาเอาลิงก์ลงใต้คลิปนะทุกคนเนาะให้ทุกคนเบนะิ่งเนาะเดี๋ยวคลิปหน้าข่อยกาสิมามาพร้อมกับคลิปอันที่ว่าเฮาเห็นนะทุกคนเนาะเป็นไงกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นแรงใจให้ทุกคนเด้อ อย่าพลาดเดยคลิปหนาได้เดียวเสียเอาหม่เบิ่งนุกคนเนาะอันนี้ก็คือเข้ามาถ่ายเบ้องหลังเสื้อโอเคนุกคนเนาะพอคลิปหนาเนาะบายบายบ๊ายบายพีเนาะสุดดีสุดี